ครับผม เราจะไปขึ้นหอไอเฟลครับผม <laughs> หอไอเฟล คือรถนะครับผม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระพันวษา
<laughs> นี่คือ
เลี้ยวซ้ายหมองนี้เล่นบ่
แม่
โอ้
อ่ะ
ไปยกรถไฟเขาหน่อยพี่พ่อน
โอ้โหโอ้โหเป็นตายกตัวนี่ สุพรรณบุรีเนี่ยศูนย์บริการสาธารณเทศบาลสุพรรณ
อีก 400 เมตรเลี้ยวขวาหลังสี่แยก กจก.เพชรริโก ทางด้านขวาไปยังซอยเจดีย์ยอดเหล็ก
จวดจวดจวด
โอ้มันเป็นวันเว
ดีครับผมอ๋อดูข้างหน้าครับ งานดีครับผม นี่ วิไลอาชีวะสุพรรณ
อาจารย์เขาว่าตรวจนี่บ่ครับ
นุ่นแมนน่าจะมาตรวจนี่นะไหนมา
ไม่สุไอ้นั่น
เอาบ่โอ้
สองพี่น้อง
จวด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 
เลี้ยวขวาหลังสี่แยก กจก.เพชรริโก ทางด้านขวาไปยังซอยเจดีย์ยอดเหล็กแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนขุน
ใช่ไหม
แม่นนี่เรามาถึงหอ
ไม่เราละเลี้ยวใช่ไหม ผมว่าไม่ใช่นะ
<laughs> อ้าวอ๋อนี่กำแพงเนี่ยนี่
นั่นแล้ว
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนขุนไกรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพันคำ
นี่ครับ
เราต้องไปอีก แยกนึงว่ะ
นี่ครับผม เราจะไปขึ้นหอไอเฟลครับผม <laughs> หอไอเฟล ฟังเด้อล่ะ ให้คนคุ้นเคย ดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาถึงกาญจนบุรีนะครับเมื่อกี้เรา จาก กาญจนบุรี จากกาญจนบุรี แล้วก็เดินทางมาที่สุพรรณบุรีตอนนี้อยู่สุพรรณบุรีแล้วนะครับผม นี่ครับมาเดินดู หอไอเฟล <laughs> หอไอเฟลที่สุพรรณบุรีครับ หน้าตาเป็นยังไงครับก็ดังที่เห็นนะครับเดี๋ยวไปเดินดูข้างในนู้นสุดครับผม ว่า หอไอเฟลที่สุพรรณบุรี มันเป็นยังไงเลยมาศึกษาดูงานนะครับผมจวดนะฮะ นี่เราจะขึ้นไปข้างบนนู้นแหละครับ <laughs> มาเมื่อกี้เนี่ย โอ้ แต่ต้องเหนื่อยรอบหนึ่งครับผมคือการเดินขึ้น นะครับที่แรกนึกว่าเขาปิดแล้ว เขายังไม่ปิดนะ น้ำตก ยังไง นี่คือบริเวณข้างในครับ ผู้ใหญ่30เด็ก15ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป โอเค เดินขึ้นนะครับผม <laughs> เดินขึ้น
ได้ครับ นี่ก็
<laughs> บัวครับ
ใจจะดีดดิล่ะ
ไปแล้วเราจะไปชั้น4ฮะ โอ้ ชั้น4ก็สูงเลยนี่ ครับ เราเดินมาถึงชั้น4แล้ว นี่ครับ นี่ชั้น4ฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาส่องครับ เราชอบส่องอยู่แล้วครับผม <laughs> ครับเนี่ยสายส่องอยู่แล้วครับผม เนี่ย อาจจะไปส่องไปที่บุรีรัมย์ครับจะมองเห็นไหมครับผม อันนี้ส่องจากสุพรรณบุรี <laughs> อ่ะโอเคครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อยู่บนชั้น4หอไอเฟลของสุพรรณบุรีนะครับศรีอโยธยา นี่ก็คือให้ดูบริเวณรอบๆของเมืองตัวเมืองฮะ อ๋อ ก็คือดูได้มาดูได้แค่ชั้นเดียวนะครับคือชั้น4นะครับ ครับมาขึ้นข้างบนแล้วก็ ดูได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับตัวรอบเมือง ของสุพรรณบุรี
อ๋อบรรยากาศดีนะครับ
โอ
ทางรถไฟป่ะพี่
้
เห็นป่ะ ทางรถไฟด้วยนะ
แน่น
เนี่ย เห็นไหมครับ
นู่น
ลวด